มีถามมาบอกว่า ดิฉันกำลังจะแต่งงานกับแฟนที่คบกันมา10ปีแต่มาจับได้ว่าเขามีคนอื่นเมื่อปีก่อน เรื่องคาราคาซังจนมาจบได้เมื่อเดือนเมษายน เลิกรากันไปคือคู่ทางโน้นนะเนาะทางโน้นเลิกรากันไปดิฉันให้อภัยการแต่งงานยังคง ตามแผนเดิมนะครับยังดำเนินไปตามแผนเดิมเขาปรับปรุงตัวแต่ภายในจิตใจเรามองเขาเปลี่ยนไปมองในแง่ลบตลอดเลยค่ะและดิฉันกลายเป็นคนเหวี่ยงวีนอารมณ์ร้อนดิฉันไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้แต่รู้สึกเหมือนแผ่พลังงานลบออกมามหาศาล ขอคำแนะนำว่าจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อแฟนให้ดีขึ้นได้อย่างไรคะ ดิฉันอยากให้ตัวเองเป็นน้ำเย็นที่ใครอยู่ใกล้ก็สบายใจมากกว่านี้ค่ะโอ้ คือถ้าอยากให้ตัวเองเป็นน้ำเย็นนะครับ เราต้อง หนึ่งนะครับหนึ่งคือ เราต้องให้อภัยเขาจากใจเราจริงๆอะนะ เพราะว่าตอนนี้ใจเรามองเขาเปลี่ยนไปมองในแง่ลบแปลว่าเรายังไม่ให้อภัยเขา นะครับ ถ้าเราให้อภัยจริงๆเราจะไม่มีความรู้สึกในแง่ลบกับเขาอีกต่อไปนะอันนี้ตอบในฐานที่ ผมตอบตามโจทย์ที่เขาต้องการนะครับนะอาจจะไม่ถูกใจท่านอื่นนะครับนี่ต้องขออภัยด้วยนะคือถ้าอยากเป็นน้ำเย็นเราต้องมีเมตตาเยอะๆนะครับ มีเมตตาว่าเนี่ย ทุกครั้งที่เราเบี่ยงวีนเราอารมณ์ร้อนเรายังไม่ชอบตัวเองที่เป็นอย่างนั้นเลยแล้วคิดไหมว่าคนที่เขาเป็นคู่ของเราคนที่เขาอยู่กับเราเขา ก็คงจะไม่ชอบเหมือนกันเขาก็คงจะเป็นทุกข์เสียยิ่งกว่าเราเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำนึกออกไหมครับเขาเป็นฝ่ายรองรับอารมณ์ของเรานะเพราะฉะนั้น ในแง่นี้เราจะเมตตาเขาได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าเราลืมเรื่องที่เขา เคยทำไม่ดีกับเราไว้จริงๆอาจจะไม่ต้องลืมก็ได้นะครับอยากจำก็จำได้แต่ว่าต้องไม่เอาประเด็นเนี้ย มาให้น้ำหนัก ทำให้ลดทอนส่วนที่ดีของเขาไปเพราะการที่คุณยังเลือกที่คุณจะให้อภัยเขาแล้วก็แต่งงานกับเขาตามแพลนเดิมแปลว่าคุณก็ต้องมองเห็นข้อดีของเขาอยู่มากใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมองเห็นข้อดีของเขาอยู่เยอะเราก็ มองเห็นข้อดีของเขาอยู่เยอะเราก็อยู่กับข้อดีของเขาไว้นะครับเวลาที่เรานึกถึงเขาขึ้นมาทีไรนะ ไม่ชอบตัวเองเนี่ยดีแล้วนะครับแต่ไม่ชอบตัวเองก็ ใช้วิธีเมตตาให้ตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยตั้งใจจะเป็นคนดี เราตั้งใจจะเป็นน้ำเย็น แต่เรายังเป็นน้ำร้อนออกมานะ ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่า จิตใจเราเนี่ยมันไม่สามารถสั่งบังคับได้ตามใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา ทำอะไรไม่ถูกใจเรานะ ก็อย่าลืมนึกถึงว่าใจเราเองเนี่ยยังไม่ได้อย่างใจเนาะ แล้วคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เขาจะให้เขามาได้อย่างใจเราตลอดเวลาเนี่ยเห็นจะเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะครับนะ ลองมองแบบนี้นะครับ เจริญสติเจริญเมตตาเขาไว้นะครับเจริญเมตตาเมตตาตัวเองแล้วก็เมตตา เขาที่ต้องมาเป็นคู่ของเราทั้งที่เราก็เหวี่ยงวีนอารมณ์ร้อนแบบนี้นะเราจะได้เมตตาเขาได้ง่ายขึ้นนะครับนะ